โดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตะแกรงหลังรถหรือว่า แหลกท้ายนะครับ หลังรถเอาไว้ขนของนะครับ ใส่กล่องเวลาไปแคมปิ้งนะครับว่าเป็นยังไง แต่ของผมนี่ไม่ได้สั่งในออนไลน์นะครับ ไม่ได้สั่งใน Shopee Lazada ผมไปสั่งช่างแถวบ้านนะครับ ให้ทำตามแบบที่ผมต้องการ มาดูว่ามันแข็งแรงขนาดไหน ไปครับ ครับ นี่แหละครับ ตะแกรงท้ายรถของผมนะครับ หรือว่าแหลกท้ายนะครับ เอาไว้ขนของนะครับ สังเกตดูว่าเหล็กนะครับ มีความหนามาก นี่ครับ เหล็กหนาครับ แล้วก็ เป็นฐานยาวไปข้างหลังด้วย นี่ครับ ช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเชื่อมอีกครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงครับ ดูได้ในรูปเลยครับว่า คนน้ำหนัก ห้าสิบกิโลเนี่ยครับ สามารถขึ้นนั่งได้ครับ แล้วก็ขี่ตามปกติเลยครับ ผมนี่ซ้อนสาวทีละสามคนเลย นะครับ สั่งทำครับ ไม่แพงด้วยครับ ช่างแถวบ้าน เอา สี่ร้อย บาทเอง ถ้าไปสั่งใน Shopee Lazada นี่ ก็ น่าจะประมาณ ห้าร้อย หกร้อย แล้วก็รวมค่าส่งด้วย เกือบเจ็ดร้อยอะครับ แล้วที่สำคัญรถของผมมัน เวฟร้อยครับ อ่า เอส ยู Box นะครับ พวกนี้มัน ไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยมีของ หรืออาจจะมีแต่ก็เป็นพวกเหล็กบางครับ ผมก็เลย สั่งเลยนะครับ สั่งช่างนี่แหละ ข้างบ้านนี่แหละทำครับ แล้วเวลาใส่กล่องนะครับ ผมไม่ได้ใส่กล่อง เอ่อ กล่องอาหาร เหมือนใน Food Panda หรือว่า Grab อะไรนะครับ ไม่ ไม่ได้ใส่เหมือนกับสายบิ๊กไบค์ด้วย อาจจะใส่เป็นกล่อง กล่อง กล่องเก็บของนะครับ กล่องเสื้อผ้า เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ ครับ นี่แหละครับ กล่องของผม ใหญ่มาก ใหญ่สะใจเลย นี่ ยังไงครับ แต่ว่ากล่องของผมเนี่ย ต้องเอามา แหวกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ลงกับ ช่องแหลกพอดีนะครับ แหลกท้ายไม่ให้มันเคลื่อนไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เวลาเราขับรถ นะไม่ให้มันโยกมันคลอนแคลนนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเจาะเป็นแถวยาวหน่อย เจาะมาแล้วก็ลงตรงนี้พอดี อันนี้ก็เหมือนกันครับ มันจะเป็น ลักษณะคล้ายเขี้ยวครับ ล็อกไว้ ล็อกกับเหล็กไว้ครับนี่เห็นนะ อ่า ข้างหลัง แต่ข้างหลังเนี่ย ก็ดูเอาครับว่า ล็อกมันเป็นยังไง นี่ครับ แค่นี้เอง ไม่โยกแล้วครับ ไม่โยกไปด้านซ้ายหรือด้านขวาครับ เวลาเรารัดของก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวรัดให้ดู นี่ครับ เวลารัดของ อยู่แค่นี้ไม่มีตกครับ อ่า รัดจากข้างบนนี้ อ้อมมาข้างหลัง แล้วก็ลงไปข้างล่างครับ ข้างล่างก็จะมีเดือยอยู่ ครับ อ่า ก็ไปคล้องข้างหน้าอีกทีนึง แค่นี้เอง ไม่ตกครับ วิ่ง รอบประเทศมาละ แข็งแรง อ่า สนใจก็ สั่งได้ครับ หรือจะสอบถามก็ สอบถามไว้ใน ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ก็ มีอะไรดีๆใหม่ๆจะมาแนะนำรีวิวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ